เบิ่งอีสาน ประวัติบ้านตำนานเมือง คลิปนี้ขอหยิบยกเอาเรื่องเล่าของชุมชนหมู่บ้านที่กำลังพัฒนาเป็นชุมชนเศรษฐกิจใหม่มาเว้ามาเล่าสู่พี่น้องฟังกันครับ ขอขอบบุญขอบคุณท่านผู้ชมหลายๆครับที่ได้ติดตามรับเบิ่งรับชมคลิปรายการบ้านๆที่นำเสนอเรื่องราวความเป็นมาของท้องถิ่น ตอนนี้นำพาท่านผู้ชมหวนกลับมาที่พื้นที่ของอำเภอแก้งคร้ออีกเทื่อหนึ่งครับ พี่น้องหลายๆท่านเพิ่นแนะนำมาว่าในเขตพื้นที่อำเภอแก้งคร้อ ยังมีชุมชนเศรษฐกิจและก็หมู่บ้านเก่าแก่อยู่อีกชุมชนหนึ่ง เพิ่นว่าพาแวะพาแว่เข้าไปเบิงไปชมแน่ว่าซั่นคลิปนี้ก็เลยสินำเอาเรื่องราวของชุมชนหมู่บ้านหม่องที่ว่านี่ครับ มาเว้ามาเล่าสู่พี่น้องท่านผู้ชม ให้ได้ รับรู้รับเห็นนำกันครับ ชุมชนหม่องว่าก็คือบ้านนาหนองทุ่ม ซึ่งอยู่ในเขตพื้นที่ของอำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิครับ เป็นชุมชนใหญ่และก็ เป็นชุมชนเทศบาลครับในปัจจุบันนี้ เพิ่นว่า ชุมชนแห่งนี้หรือว่าหมู่บ้านแห่งนี้นะครับเกิดขึ้นจากการอพยพเข้ามาอยู่อาศัยของกลุ่มคน ที่เพิ่นต้องการแสวงหาพื้นที่ทำกิน เฮ็ดเกษตรกรรมเลี้ยงสัตว์นะครับพอเพิ่นมาเห็นพื้นที่ ว่ามีความอุดมสมบูรณ์กว่าชุมชนที่เคยอาศัยอยู่ตั้งแต่ก่อนเพิ่นก็จังได้เข้ามาตั้งบ้านเฮือน สร้างที่อยู่อาศัยจนเกิดเป็นชุมชนใหญ่ขึ้นมา โดยมีประชาชนอยู่สองกลุ่มนำกันครับที่อพยพเข้ามาอยู่ในช่วงแรกๆ กลุ่มแรกเป็นอพยพมาจากทางบ้านหนองแดง ปัจจุบันนี่อยู่ในเขตตำบลช่องสามหมออำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมินำกันนี่แหละครับ โดยการนำของ นายจันท่า สิงห์ชัยภูมิ นายชารี อิมอารมณ์ นายแปรหงสาแก้ว ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งเพิ่นได้อพยพมาจากทางบ้านนาวังปัจจุบันนี่อยู่ในเขตของตำบลนาเสียวอำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิคือกันครับ โดยการนำของนายโหนพิมพ์สมบูรณ์ ซึ่งอพยพครอบครัว พร้อมด้วยพรรคพวกนะครับเดินทางข้ามภูโค้ง เข้ามาเพื่อหาทำเลสำหรับเลี้ยงงัว และก็หาสมุนไพรไปขายให้กับ แพทย์แผนโบราณในยุคนั้นสมัยนั้น เมื่อมาถึงพื้นที่แห่งหนึ่งซึ่งอยู่ข้างลำห้วยใหญ่ทางด้านทิศเหนือ เพิ่นเห็นว่ามีความเหมาะสมในการตั้งบ้านเรือนและก็ยังมีการ พบพ้อ โบราณวัตถุ เป็นหิน มีลักษณะเป็นเอวขันรูปพานขนาดกว้าง1 เมตรสูง1 เมตร ตั้งอยู่กลางป่า ก็จังได้พร้อมใจกันปักหลักตั้งถิ่นฐานอยู่บริเวณแห่งนั้น แล้วก็ซอยกัน หักร่างถางพงปลูกเฮือนปลูกซ่านขึ้นมาเป็นชุมชนเล็กๆเพื่ออยู่อาศัย ในระยะแรกนั้นมีการตั้งชื่อหมู่บ้านว่าบ้านหนองไห้ ปัจจุบันนี่ก็คือบริเวณปราสาท ของบ้านนาหนองทมนี่แหละครับ บ้านนาหนองไห้ตั้งได้อยู่ประมาณปีเศษๆก็เกิดโรคระบาดขึ้น เหตุให้ผู้คนเจ็บป่วยล้มตายเป็นจำนวนมาก ชาวบ้านต่างแตกตื่น หนีจากโรคระบาดกลับไปยังถิ่นฐานเดิมของเจ้าของที่ย้ายมา ส่วนพวกที่ยังเหลืออยู่ก็ได้พากันย้ายมาตั้งบ้านตั้งเฮือนใหม่ อยู่ทางด้านทิศใต้ห่างจาก หม่องเก่านี่ประมาณ1 กิโล แล้วก็เปลี่ยนชื่อหมู่บ้านใหม่ว่า บ้านนาหนองทุ่ม เพราะว่า หมู่บ้านนี่ตั้งอยู่ในพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์แล้วก็เหมาะแก่การเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวน ชุมชนบ้านนาหนองทุ่มและกะชุมชนบ้านนาแกมีความเจริญขึ้นมาตามลำดับ และก็กลายเป็นชุมชนใหญ่ในเขตอำเภอแก้งคร้อ เป็นรองเพียงชุมชนบ้านแก้งคร้อหนองไผ่เท่านั้น ซึ่งเป็นบริเวณที่ตั้งที่ว่าการอำเภอ ดังนั้นเพิ่นก็จังมีการรวบเอาเขตหมู่บ้านของบ้านนาหนองทุ่มกับ บ้านนาแกนี่ครับมาร่วมกันจัดตั้งเป็นเขตสุขาภิบาล เมื่อวันที่ 29 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2530 เอิ้นว่าสุขาภิบาลนาหนองทุ่ม หลังจากนั้นเมื่อมีพระราชบัญญัติเปลี่ยนฐานะสุขาภิบาลเป็นเทศบาลตำบลทั่วประเทศในปีพ.ศ. 2542 สุขาภิบาลนาหนองทุ่มก็จังได้เปลี่ยนฐานะขึ้นมาเป็นเทศบาลตำบลนาหนองทุ่มตั้งแต่วันที่ 25 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2542 เป็นต้นมา ครับได้นำเรื่องราวของพี่น้องชาวชุมชนนาหนองทุ่ม บ้านนาแกนะครับมาเว้ามาเล่า สู่พี่สู่น้องพร้อมกับบรรยากาศของชุมชนนะครับได้เห็นได้ฮู้แล้วก็สิได้ ลาพี่ลาน้องล่ะครับไว้พบไว้พ้อกันคลิปใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ